สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อย Family Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดหงส์ทองนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถนะ ต้องนั่งรถอันนี้เข้าไป ด้านในกันไปะ อ่า มาถึงแล้วนะคะ วัดหงส์ทองค่ะ ต้องมาจุดเช็คอินตรงนี้ ตรงนี้เป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ท่านที่ไปไม่ถูกนะคะ มาดูแผนผังตรงนี้ได้นะคะ แผนผังเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีจุดซื้อของไหว้พระอยู่ด้านนี้นะคะ
เป็นคานหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะไหว้ได้สองคนนะคะได้
อ่าเดินไป เดินตากแดดไม่รู้สิคะก็มาพร้อมกันนู้นเขาขึ้นได้ด้วยอ่ะไม่รู้อะไร
ของวัดเหรอ
ของวัดนี่แหละ
เออก็ไม่ทราบอยู่ดีอ่ะ
นี่ ริมทะเล ริมทะเลบางปะกง แดดร้อนเปรี้ยงๆ นี่ดูปูในทะเล นี่ ตัวดำๆนี่ปูทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ปูอะไร นี่ เหมือนเขารอน้ำทะเลขึ้นมา คนเยอะมาก ไปดิไปซื้อน้ำก่อนไป ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปจุดชมอ้ำตรงนี้นะคะ ซื้อตั๋วขึ้นบำรุงลิฟต์ลงขึ้นลงนะคะค่าละยี่สิบบาทเด็กไม่คิดค่ะก็จะไปชมวิว ด้านบนกันนะคะอันนี้จะเป็นลิฟต์ เดี๋ยวรอซื้อตั๋วแป๊บหนึ่งนะ ขึ้นลิฟต์ตรงนี้
เต็มเต็มแล้วครับแต่คนดี
เฮ้ยการไป one two three ยังไม่ขึ้น มา ปิ้งผ่านไปไวเหมือนโกหกชั้นที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ อันนี้เราอยู่บนจุดชมวิวนะคะ ของวัด หงทองนะคะนี่เห็นทะเลไกลๆนี่เท่ มองจากด้านบนนะคะ จะเห็นโบสถ์กลางน้ำ เห็นไหมเห็นไหม ทะเลสุดลูกหูลูกตา อันนี้มองจากด้านล่างนะคะนี่ มองจากด้านบนลงไปนะคะ ขึ้นพอดี ว้าวลมเย็นมากป่าโกงกลาง เห็นวัดอยู่ด้านล่างนะคะค่าขึ้นมาคนละยี่สิบนะคะ เด็กไม่คิดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเดิน ไปไหว้ โบสถ์กลางน้ำกันนะคะ เขาจะเขียนว่าพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปีชาปะภากรนะคะ อ่า โอ้ยลมดีมากๆเลยอ่ะ บอกได้เลย ระหว่างทางเราก็จะเจอกับ ผีเสื้อสมุทร นี่ผีเสื้อสมุทรม้านิลมังกรพระอภัยมณี นางเงือก หรือสี ไปคนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ เยอะมาก ทางเดินไป ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วก็จะมีพระด้านในนะคะ ประมาณนี้เนาะ คนเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะคะ มาด้านหลัง โบสถ์นะคะ จะเป็น ศาลกรมหลวงชุมพรนะคะ ทะเลคือจะบอกว่าลมแรงมากจริงๆแรงมากๆ ทะเลสุดขอบฟ้า อันนี้มา ไปเข้าไปดูด้านในกัน สวยงามมาก กลับแล้วนะคะ วัดหงส์ทองนะคะ เพื่อนๆมีเวลาลองแวะเข้ามาดูนะคะ ใกล้กรุงเทพประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ